สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ต้องระวังก็คืออาการ heat stroke ของน้องหมา นะครับ สังเกตได้ว่า ทำไมเราถึงปล่อยให้น้องหมาตากแดดแบบนี้นะครับ จริงๆเห็นไหมครับว่ามีทั้งพื้นที่ร่มและพื้นที่แดด นะครับ น้องหมาบางตัวชอบอยากออกไปนอนตากแดด บางตัวเมื่อเห็นรู้ว่าร้อนมาก ก็จะไปนอนในที่ร่ม นะครับ เราจะปล่อยให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนะครับ แต่สิ่งสำคัญนั่นคือเราต้องมีน้ำดื่ม เราต้องมี พัดลม พัดลมนี่ผมสำหรับผมผมให้ความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าพัดลมจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้อากาศหมุนเวียนอากาศถ่ายเทได้ดีขึ้นนะครับ อากาศร้อนก็ มีปัญหากับน้องหมา อากาศอบอ้าวก็มีปัญหากับน้องหมา แดดแรงๆก็มีปัญหากับน้องหมา แดดก็มีคุณที่จะช่วยให้น้องหมาผิวสวย ขนสวย ผิวพรรณดีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ อยู่ที่ความใส่ใจในการเลี้ยง อยากให้เพื่อนพี่น้องนะครับ ที่เลี้ยงสุนัข ใช้การสังเกตน้องหมาเยอะๆ ลองดูเรื่องของอุณหภูมินะครับ ลองดูเรื่องของพฤติกรรมน้องหมา นะครับ ลองดูว่าสถานที่เลี้ยงของเราเป็นยังไง จะบอกว่า นอกจากแดดนะครับ ที่ทำให้น้องหมาเสียชีวิตจากการเป็น heat stroke แล้วครับ อากาศที่อยู่ในบ้าน อากาศที่ร้อนอบอ้าว ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาเป็น heat stroke ได้ พื้นที่ที่มีอากาศหมุนเวียน อากาศถ่ายเทนะครับ หรือแม้กระทั่งสภาพขน น้องหมาที่มีขนสองชั้น ขนหนา ก็สามารถทำให้เกิดเป็น heat stroke ได้ในภาวะอากาศร้อนๆนะครับ ภาวะการขาดน้ำก็ด้วยเช่นกัน นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ อยากให้ เจ้าของหรือพี่เลี้ยงนะครับ ใช้การสังเกตเยอะๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือนอนตากแดด อันนี้นอนในร่ม นะฮะ เห็นไหมครับว่ามีพื้นที่ทั้ง ที่โดนแดดและพื้นที่ที่อยู่ในร่ม น้องหมาสามารถเลือกเองได้ครับว่าเขาอยากจะอยู่ตรงไหน นะฮะ แต่สิ่งสำคัญนั่นคือ เราควรจะสังเกตว่าน้องหมามีอาการยังไงบ้างด้วยนะครับ อย่าให้อยู่แต่ห้องแอร์มากเกินไปครับ อยู่ห้องแอร์มากก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพต่อมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความชื้น นะครับ หรือแม้กระทั่งกับขนที่ร่วงอยู่แต่ในบ้านที่เยอะมากเกินไป ชิบะครับ ตอนนี้คือแบบ น้องหมาในคลาสห้าสัปดาห์ก็คือ ตอนนี้น้องหมาผัดขนกันเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งสำคัญเลยคือเราต้องเอาออกมาแปรงขน เราต้องส่งไปว่ายน้ำ ส่งไป grooming นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถแชร์ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ